4 ข้อแยกค่ะ ระหว่างไข้หวัดใหญ่และโอมิครอน เรามาแยกด้วยตัวเองกันค่ะว่า ไข้ไอเจ็บคอแบบนี้เป็นโอมิครอนหรือไข้หวัดใหญ่ค่ะ เนื่องจากช่วงนี้นะคะ อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย ร่วมกับฝุ่น PM 2.5 ค่ะ หลายๆคนนะคะก็มีอาการไข้ไอเจ็บคอค่ะ ดังนั้นนะคะ ประเด็นแรกเลยค่ะ ที่จะแยกนะคะนั่นคืออาการไข้เด่นๆเลยถ้าเกิดไข้ค่ะ โดยเฉพาะไข้สูงนะคะ 2-3 วันแล้วไม่ดีขึ้นเนี่ยให้นึกถึงไข้หวัดใหญ่ไว้ก่อนนะคะ เนื่องจากโอมิครอนเนี่ยบางคนก็ไม่มีไข้ค่ะ ส่วนประเด็นที่2นะคะ นั่นก็คืออาการเจ็บคอค่ะ ถ้าเกิดใครนะคะเข้าข่ายเป็นโอมิครอนเนี่ยจะเจ็บคอมากเลยนะคะ แต่ถ้าเกิดเป็นไข้หวัดหรือไข้หวัดใหญ่เท่านั้นนะคะ ก็อาจจะมีการเจ็บคอเล็กน้อยแต่เด่นๆจะเป็นไอค่ะ และ 3 นะคะ นั่นก็คืออาการทางระบบทางเดินหายใจอื่นๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำมูกไหลนะคะ ไอจามมีเสมหะ อาการเหล่านี้นะคะ บ่งบอกว่าคุณอาจจะเป็นไข้หวัดหรือว่าไข้หวัดใหญ่ค่ะ ส่วนโอมิครอนนะคะ น้ำมูกไหลเนี่ยอาจจะแทบไม่มีเลย แต่ว่าเด่นๆคือเจ็บคอค่ะ และอาการที่ 4 นะคะ ที่แยกได้อย่างชัดเจนค่ะ นั่นก็คืออาการนะคะ ลิ้นไม่รับรสหรือจมูกไม่ได้กลิ่นนั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นอาการเด่นๆนะคะของโอมิครอน ส่วนไข้หวัดใหญ่เนี่ยมักจะไม่มีอาการเหล่านี้ค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ถ้าเกิดจะแยกให้ได้นะคะ 90-100% เนี่ยแนะนำให้ตรวจ ATK นะคะ เพราะว่าถ้า 2 ขีดเนี่ยก็บ่งบอกว่าคุณเป็นโอมิครอนแล้วล่ะค่ะ นอกจากนี้นะคะก็สามารถไปตรวจได้ที่โรงพยาบาลค่ะ ไม่ว่าจะเป็น nasal swab หรือ nasopharyngeal swab ค่ะ ที่จะมีก้านไม้ที่ยาวกว่านะคะ เป็นการตรวจหาสารพันธุกรรมค่ะ ของเชื้อไวรัสโควิดนั่นเองนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยค่ะก็จะสามารถตรวจได้นะคะ ทั้งไวรัส 4 ตัวหลักๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นนะคะไข้หวัดใหญ่โควิดนะคะ ไอกรนหรือคอตีบนะคะ ก็สามารถจะอ่านผลออกมาได้เลยค่ะ ว่าจะเป็น positive หรือว่า negative ค่ะแต่อย่างไรก็ตามนะคะ ถ้าเกิดใครค่ะ ยังไม่แน่ใจว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะ สามารถทิ้งคำถามไว้ได้ที่ใต้คลิปนี้นะคะ แล้วหมอจะมาทยอยตอบคำถามให้ในคลิปถัดไป อย่าลืมคอยติดตามชมนะคะ สวัสดีค่ะ